รายการต่อไปคือวันที่ สิบสาม นะคะ จ่ายเช็คเลขที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง สำหรับการซื้อสินค้าจากร้านแสนดีนะคะ แล้วก็จ่ายเช็คเลขที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม สำหรับซื้อสินค้าจากร้านปีตินะคะ แสดงว่าข้อนี้วันที่ สิบสาม มีการจ่ายชำระเจ้าหนี้ทั้งหมด สอง ราย ดังนั้นเราจะไปที่สมุดรายวันจ่ายเงินนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นเลยกัญญาณัฐจะขอแยกทีละประเด็นและทีละเจ้าหนี้การค้าทีละรายเพื่อความง่ายและก็เกิดความเข้าใจนะคะ อันดับแรกเลยเราต้องสำรวจก่อนว่า ร้านแสนดีนั่นน่ะกิจการไปซื้อสินค้ามาในวันที่เท่าไหร่นะคะ กิจการซื้อสินค้ามาวันที่เท่าไหร่ไปเช็คจากสมุดรายวันซื้อเราพบว่าแสนดีนี่กิจการไปซื้อสินค้าวันที่สองนะคะ วันที่สองตุลาคม และเราซื้ออยู่ที่มูลค่า หกหมื่นห้าพัน บาท และมีภาษีซื้อ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ รวมเป็นเจ้าหนี้การค้าแสนดีที่ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย โอเค เรารู้แล้ว ต่อไปเราไปเช็คข้อมูลอีกรอบนึงก็คือว่า แล้วร้านแสนดีที่เราเคยซื้อเนี่ย กิจการมีการส่งคืนร้านแสนดีหรือเปล่า เราก็ไปเช็คที่สมุดรายวันส่งคืนค่ะ มีไหม มีค่ะ วันที่หก กิจการมีการส่งคืนสินค้าร้านแสนดีอยู่ที่ ห้าพัน บาท และภาษีซื้อ สามร้อยห้าสิบ รวมเป็น ห้าพันสามร้อยห้าสิบ นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็เอามากรอกข้อมูลนะคะ ซื้อวันที่สอง แล้วก็มีวันที่หก ส่งคืน เราได้ข้อมูลแล้ว ดังนั้นตอนนี้ถ้าเราเช็คเราก็จะพบว่าเราค้างชำระเจ้าหนี้การค้าแสนดีอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันสองร้อย บาท อันนี้รวมภาษีขายไปแล้วนะคะ ที่เกิดจากการมูลค่าสินค้าอยู่ที่ หกหมื่น แล้วก็ภาษีขาย สี่พันสองร้อย นะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเช็คต่อว่าแล้วกิจการนี่ไปชำระหนี้ภายในระยะเวลาที่กำหนดไหม คือ สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ เราซื้อวันที่สอง ดังนั้นเราก็ต้องเริ่มนับวันที่สาม ไปจนถึง สิบ วันก็จะอยู่ในครอบคลุมระยะเวลาคือต้องชำระภายใน สิบสอง วัน แต่ผลปรากฏว่า กิจการไปชำระหนี้ภายในวันที่ สิบสาม ดังนั้นก็สรุปคือไม่ได้รับส่วนลดลับครั้งนี้ ดังนั้นเมื่อไม่ได้รับส่วนลดลับ เราก็ต้องชำระหนี้เต็มจำนวนที่เรายังค้างชำระเขาอยู่ หกหมื่นสี่พันสองร้อย บาทนะคะ เราก็ไปที่สมุดรายวันจ่ายเงินค่ะ ก็ลงวันที่ สิบสาม จ่ายเช็ค หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ย้ำอีกทีค่ะ เลขที่เช็คเอามาจากโจทย์เสมอนะคะ แล้วเขียนคำอธิบายว่าจ่ายชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้การค้าร้านแสนดี แล้วก็โดยเดบิตบัญชีเจ้าหนี้การค้า และเจ้าหนี้การค้า เต็มจำนวนที่เราชำระคือ หกหมื่นสี่พันสองร้อย มันก็ตรงกับที่เราทำบัญชีแยกประเภทเจ้าหนี้แสนดีนะคะ ลงที่จำนวน หกหมื่น สี่พันสองร้อย แล้วในขณะเดียวกันชำระจ่ายเป็นเช็คเราก็ต้องเครดิตบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะ แล้วก็อยู่ที่ หกหมื่นสี่พันสองร้อย ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้พอหลังจากชำระเจ้าหนี้ร้านแสนดีแล้ว เราก็ไปลงบัญชีแยกประเภทย่อยรายตัว เราก็ไปที่บัญชีเจ้าหนี้การค้าร้านแสนดีนะคะ แล้วก็ลงรายการคือวันที่ สิบสาม ข้อมูลเหล่านี้เอามาจากไหน เอามาจากสมุดรายวันจ่ายค่ะ แล้วก็จงอเลขที่หนึ่งหน้าหนึ่งนะคะ เอ่อ เราจะสังเกตได้ไงว่าเราจะบันทึกบัญชีอยู่ด้านเดบิตหรือเครดิตของบัญชีเจ้าหนี้ไม่ยากเลยค่ะ เราดูที่ด้านเดบิตนะคะ เดบิตบัญชีเจ้าหนี้การค้าด้วยยอดทั้งหมด หกหมื่นสี่พันสองร้อย เราก็เอาข้อมูลตรงนี้ค่ะ ไปลงด้านเดบิตเท่ากับ หกหมื่นสี่พันสองร้อย นะคะ เสร็จแล้วเราพบผลปรากฏว่าเราชำระหนี้แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเจ้าหนี้ร้านแสนดีณวันที่ สิบสาม เราก็ชำระหนี้ครบแล้วไม่มีมูลหนี้อยู่ ในส่วนถัดไปเราจะไปชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ที่เราซื้อสินค้ามาจากร้านปิตินะคะ เหมือนกันเลยค่ะ อันดับแรกเราจะทำการตรวจสอบเช็คก่อนว่าเราซื้อสินค้าจากร้านปิติวันที่เท่าไหร่นะคะ ก็ไปดูข้อมูลจากสมุดรายวันซื้อนะคะ ผลปรากฏว่าเราไปซื้อสินค้าจากร้านปิติในวันที่ เก้า นะคะ เราซื้ออยู่ที่ สี่หมื่น บาท และภาษีซื้อ สองพันแปดร้อย และเป็นมูลค่าสิ้นคือ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย นะคะ อันนี้เช็คผ่านแล้วเรียบร้อย ต่อไปขั้นตอนที่สอง เราจะไปเช็คว่า เฮ้ย เรามีการคืนส่งคืนสินค้ากับร้านปิติหรือเปล่านะคะ เราก็ไปดูที่สมุดรายวันส่งคืน อ่า ทีนี้เราก็ไปดูข้อมูล ในส่วนที่สอง เราก็ไปเช็คแล้วเราพบว่าในสมุดรายวันส่งคืนนั้นปรากฏว่าไม่มีการส่งคืนสินค้านะคะ ในไม่มีการส่งคืนสินค้าสำหรับร้านปิติเลย ดังนั้นก็แสดงว่าขั้นตอนต่อไปเราจะไปพิจารณาว่าแล้วมาเราไปสามารถชำระหนี้ภายในเงื่อนไขระยะเวลาที่กำหนดไหม คือ สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ ซื้อสินค้าวันที่ เก้า ดังนั้นถ้าอยู่ภายใต้เงื่อนไข สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ เราก็ต้องเริ่มนับตั้งแต่วันที่ สิบ ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า อยู่ภายใน สิบ วันนะคะ ผลปรากฏว่าเราชำระภายในวันที่ สิบสาม แสดงว่ามีสิทธิ์ได้รับส่วนลดลับนะคะ ดังนั้นกิจการก็ต้องหาส่วนลดลับ ทีนี้ส่วนลดลับหายังไงไม่ยากค่ะ เราก็จะเอามูลค่าที่เราซื้ออยู่ที่ สี่หมื่น บาท แล้วก็เอาไปคูณกับ สองเปอร์เซ็นต์ ตามที่โจทย์ให้เงื่อนไขคือส่วนลดลับอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะได้ส่วนลดลับที่ แปดร้อย บาท ต่อจากนั้นเรายังค้างร้านปิติอยู่เท่าไหร่อะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย บาท เรามีสิทธิ์ได้รับส่วนลดรับอยู่ที่ แปดร้อย นำมาหักค่ะ ดังนั้นกิจการเราจะชำระอยู่แค่ สี่หมื่นสองพัน บาทนะคะ ดังนั้นพอเราได้ตัวเลข สี่หมื่นสองพัน บาท อันนี้กัญญาณทำให้ดูเป็นตารางเนาะ ก็คือซื้อวันที่ เก้า ไม่มีการส่งคืน แสดงว่าค้างชำระร้านปิติอยู่ที่แค่ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย เกิดจากสินค้า สี่หมื่น แล้วก็ภาษีขาย สองพันแปดร้อย และการคำนวณหาส่วนลดรับคิดจากมูลค่าของสินค้าค่ะ ก็คือ สี่หมื่น ได้รับส่วนลดอยู่ที่ แปดร้อย ดังนั้นเราจะจ่ายชำระให้กับเจ้าหนี้ เจ้าหนี้ร้านปิติอยู่แค่เท่ากับ สี่หมื่นสองพัน บาทนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาข้อมูลเหล่านี้ไปลงในสมุดรายวันจ่ายเงินค่ะ เราก็ออกข้อมูลคือวันที่ สิบสาม เลขที่เช็ค หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม เอามาจากโจทย์นะคะ จ่ายชำระเจ้าหนี้การค้าให้ร้านปิตินะคะ แล้วก็จะเดบิตบัญชีอะไรนะคะ เราจะทำการเดบิตบัญชีเจ้าหนี้การค้านะคะ ทีนี้เจ้าหนี้การค้าเราก็ชื่อบัญชีเจ้าหนี้การค้าชื่อว่าอะไรนะคะ ก็จะเขียนไว้เป็นชื่อบัญชีด้านเดบิต และระบุว่าเป็นเจ้าหนี้ร้านปิติ และจำนวนเงินอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ก็ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย บาทตามที่เราบันทึกการจ่ายนะคะ ลดบัญชีเจ้าหนี้การค้าที่ค้างชำระอยู่ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย บาท และจ่ายเป็นอะไร จ่ายเป็นเช็ค เราก็จะเครดิตบัญชีเงินฝากธนาคารเท่ากับ สี่หมื่นสองพัน และส่วนลดรับอีก แปดร้อย บาท ตามที่เราคำนวณได้เมื่อกี้นั่นเองหลังจากที่เราลงในสมุดรายวันจ่ายเงินแล้ว อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งเราจะต้องไปลงบัญชีแยกประเภทเจ้าหนี้ย่อยรายตัวด้วยนะคะ ดังนั้นตรงนี้ที่เราบันทึกเดบิตเจ้าหนี้การค้าเท่ากับ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย นะคะ ที่เราจ่ายชำระหนี้ให้ร้านปิติ เราก็ต้องเอาไปลงบัญชีแยกประเภทเจ้าหนี้การค้า และไปที่ร้านปิตินะคะ พอร้านปิติวันที่ สิบสาม เราก็เอามาจากสมุดรายวันจ่ายเงินค่ะ เพราะเราเพิ่งบันทึกเสร็จเมื่อกี้ เราก็เอามาเขียนตรงนี้นะคะ ตามด้วยจงหมายเลขหนึ่งค่ะ จ่ายเงินหน้าที่หนึ่งนะคะ และสำคัญไม่ต้องสับสนนะคะว่าจะเดบิตหรือเครดิตล่ะ เราก็สังเกตดูชื่อที่เราตรงนี้นะคะ เดบิตบัญชีเจ้าหนี้การค้า ด้วยยอดทั้งหมดคือ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย บาท เราก็เอามาลงด้านเดบิตนะคะ อันนี้นะคะไม่ยากเลยถ้าเรารู้จักจุดสังเกตนะคะ เราก็โยงข้อมูลของเรามาด้านนี้ ทางด้านเดบิตตามที่เราบันทึกในสมุดรายวันจ่ายเงินนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย บาท ดังนั้นเราพบว่าตอนนี้เราจ่ายชำระแล้ว บัญชีเจ้าหนี้ปิติก็เลยมียอดเท่ากับ ศูนย์ บาทนะคะ ต่อมาวันที่ สิบห้า จ่ายเงินค่าจ้างพนักงานสำหรับเงินเดือนครึ่งแรกเป็นเงินสด หมื่น บาท ไปที่สมุดรายวันจ่ายเงิน อันนี้รายการไม่ซับซ้อนไม่ยากเลยก็ลงได้ทันที ก็คือวันที่ สิบห้า จ่ายค่าจ้างสำหรับพนักงานครึ่งเดือนแรกเป็นเงินสด แล้วเราจะเดบิตอะไร เดบิตบัญชีก็คือเดบิตบัญชีเงินเดือนพนักงาน แล้วเราไม่มีชื่อคอลัมน์ประจำ เราก็เลยลงช่องบัญชีอื่นๆนะคะ แล้วก็ให้รหัสเป็น ห้าศูนย์แปด และลงที่ หนึ่งหมื่น บาท แล้วชื่อบัญชีอื่นนี้ชื่อบัญชีว่าอะไร ชื่อบัญชีอื่นๆนี้ก็คือชื่อบัญชีค่าจ้างพนักงาน เพราะเขาให้เราลงชื่อบัญชีด้านเดบิตอยู่คอลัมน์นี้ค่ะ แล้วต่อจากนั้นจ่ายด้วยอะไร จ่ายด้วย เงินสดค่ะ เราก็เครดิตบัญชีเงินสดเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเอง รายการถัดไปเป็นวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ซื้อสินค้าจากร้านมานี แปดหมื่น บาท เงื่อนไข สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ เป็นกับภาษีเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อันนี้ไปลงที่สมุดรายวันซื้อนะคะ พอเราไปลงสมุดรายวันซื้อ กัญญาณัฐก็จะพาไปลงวันที่ สิบเจ็ด นะคะ เลขที่ของใบกำกับสินค้าอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ร้านมานีค่ะ เพราะว่าโจทย์จะบอกอยู่แล้วนะคะ สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ โจทย์บอกค่ะ แล้วซื้อมูลค่าในเท่าไหร่คะ หมื่น บาท และยังไม่รวมภาษีซื้อเราก็เอา แปดหมื่น คูณ เจ็ด หารด้วย หนึ่งร้อย ได้ ห้าพันหกร้อย บาทนะคะ เพราะฉะนั้นรวมเราจะบันทึกเครดิตเจ้าหนี้การค้าไว้ ห้าหมื่น ไป แปดหมื่นห้าพันหกร้อย บาทนะคะ ต่อจากนั้นเราจะพอเราเจอบัญชีเจ้าหนี้การค้าที่เราเครดิตนะคะ ด้วยยอดเท่ากับ แปดหมื่นห้าพันหกร้อย บาท อย่าลืมค่ะ เราต้องเอารายการตรงนี้ไปลงในบัญชีแยกประเภทย่อยเจ้าหนี้การค้ารายตัวชื่อร้านมานีค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็กรอกข้อมูลของวันที่ สิบเจ็ด นะคะ เอามาจากสมุดรายวันซื้อค่ะ เราก็เลยเราก็อ้างอิงว่าเราหยิบมาการมาจากสมุดรายวันซื้อและเงื่อนไขคือ สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ แล้วใส่ซอโซ่หมายเลขหนึ่งคือสมุดรายวันซื้อหน้าหนึ่งค่ะ และข้อมูลตรงนี้มันมีช่องเดบิตเครดิตย้ำอีกรอบค่ะ เราเครดิตเจ้าหนี้การค้าใช่ไหมคะ เราก็ลงด้านเครดิตค่ะ ไม่ต้องสับสนเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะเราระบุชัดเจนว่าเราบันทึกด้านเครดิตนะคะ แปดหมื่นห้าพันหกร้อย ก็เอาตัวเลขนี้มาลง แล้วก็มียอดคงเหลือออกยอดคงเหลือได้เลยค่ะต่อจากนั้นวันที่ สิบแปด ขายสินค้าเป็นเงินสด สองหมื่นเก้าพัน ให้ส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นำฝากธนาคารทันที ใบกำกับภาษี หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะคะ อันนี้ลงในสมุดรายวันรับเงิน เพราะบอกชัดเจนว่าขายสินค้าเป็นเงินสดก็เลยลงสมุดรายวันรับเงินนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นเลย เราต้องให้ความสำคัญตรงรายการที่บอกว่าให้ส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนลดนี้เรียกว่าส่วนลดการค้านะคะ ส่วนลดนี้เรียกว่าส่วนลดการค้าให้ทันที ดังนั้นวิธีการเราขายสินค้า เราต้องไปคำนวณหาส่วนลดการค้าก่อนค่ะว่าเท่าไหร่นะคะ ขายในราคา สองหมื่นเก้าพัน เราให้ส่วนลดการค้า สองเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราจะลดทันทีคือ ห้าร้อยแปดสิบ ดังนั้นหายอดขายสุทธิค่ะ ยอดขายสุทธิก็คือเอา สองหมื่นเก้าพัน หัก ห้าร้อยแปดสิบ ได้ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบ นะคะ ต่อจากนั้นเราจะคำนวณหาภาษีขายโดยเอายอดที่หักส่วนลดการค้าไปแล้วนะคะ เอามาคิดภาษีขายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย คูณ เจ็ด หารด้วยร้อย ก็จะได้ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ บาทค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะได้รับชำระเงินสดจริงๆ คือจากยอดสินค้าที่หักส่วนลดการค้าบวกกับภาษีขายค่ะ รายการวิเคราะห์ในสมุดรายวันเฉพาะของร้านสมหญิงยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ติดตามต่อไปในตอนที่ สี่ เพราะจะยิ่งเข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะจะมีหลากหลายของรายการติดตามกันตอนต่อไปนะคะ